สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มินจะพาทุกคนมาชมรถอีกคันหนึ่งที่มาใหม่ล่าสุดนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือวันนี้นะคะ ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้นะคะมินมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณลุงไกรสอนแสงอนันต์นะคะ ถ้าแบบว่าใครนึกไม่ออกนะคะ ต้องนึกออกว่าคุณลุงเนี่ยเป็นสามีของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตเชิญคุณลุงนะคะ แล้วก็มาชมรถไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ว่าวันนี้รถคันนี้ที่มาใหม่ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมินโอ้เก่งจัง
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ลุงดูมาประจำอ่ะน้องมิน
จริงเหรอคะ
รีวิวรถเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นเพื่อนลุงตีกอล์ฟด้วยกันไง
อ๋อคุณพ่อติ๊กกับคุณลุงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยว่าอยากจะเจอตัวน้องมิ้นมานานละแล้วเผอิญว่าวันเนี้ยลุงจะดูรถ เขาเรียก
เป็น SUV สักคันหนึ่ง
SUV สักคันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ก็ความจริงก็ชอบอยู่หลายตัวแต่น้องมิ้นแนะนำตัวนี้เนาะ
เดี๋ยววันนี้เรา ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลย
โอเคอยาก โอเคโอเค
เดี๋ยวเราชมโดยรวมๆพร้อม
ได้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 ครับเชิญครับ
ๆ กันนะคะ ค่ะ
ครับ
คันนี้นะคะ คุณลุงหนูต้องบอกก่อนเลยว่ามันออกจากศูนย์มิตซูเชียงใหม่นะคะ
อืม จ้า
นี่เพิ่งออกมาเลยเลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ
อ่าฮะ
คันนี้เป็น Mitsubishi New PajeroSport 2.1 2.4 GT นะคะใช่
2.4 GT นะฮะ
ด้านหน้าเนี่ยที่คุณลุงเห็นนะคะตัวนี้จะมีเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า
ครับ จ้า
กับตรงนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ที่เป็นที่ล้างไฟอะค่ะ
ฮะ ตัวนี้เหรอ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นตัวล้างไฟหน้านะคะล้างไฟหน้าได้เลย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยมาใหม่เลยแบบหล่อเลยนะคะ ก็คือโฉม
ครับ
2017 หรือ 2560 นะคะ ก็คือรถเพิ่ง 3 ปีนี้เองนะคะ
ครับ
แล้วก็คันนี้เนี่ย
ครับครับ
เลขไมล์ไม่ถึงแสน เดี๋ยวดูโดยรวมๆรอบๆคันนะคะ
โอ้ครับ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 
นี่เดี๋ยวดู
สีอะไรเขาเรียกสีอะไรลูก
อันนี้จะเป็นสีแบบเทานกพิราบนะคะถ้าเกิดว่าตามที่เราเห็นแล้วก็คำที่แบบชาวบ้านนี้รู้จักจะเป็นสีเทานกพิราบ
เทานกพิราบ สีเทานกพิราบสวยจ้ะลุงชอบสีประมาณนี้แหละ
ใช่ค่ะ เนาะเดี๋ยวไปดูใน
อือฮึ ล้อ
ล้ออันนี้เป็นเดิมจากโรงงานเลยค่ะแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ
อ่าฮะ
เนี่ยจริงๆเนี่ยดูดอกเต็มทุกจุดเลยนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวหนูจะสอนคุณลุงเปิดดูรถนะคะ
จ้า จ้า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 
นี่เดี๋ยวจะให้คุณลุงดูนี่ก่อนว่ารถคันนี้ชนมาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเขานะคะหนูขออนุญาตติดไมค์ที่คุณลุง
จ้าจ้า โอเค โอ้ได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 ้ครับผมครับครับ
นะคะนี่ อันนี้ค่ะเราจะเปิดดูนะคะ เวลาที่คุณพ่อหนูซื้อรถนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็จะมาเปิดดูค่ะ แล้วก็แกะอะค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ
อ่าฮะ
ว่ารถคันนี้ชนมาหรือเปล่าก็แกะดูเนี้ยค่ะ
อ๋ อ คือตรงนี้เลยถ้า
ใช่ ถ้าคว่ำ
มันจะไม่มีตรงนี้
ใช่ค่ะ รอยตรงนี้เดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะหายไป
อืมฮึ อืมฮึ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 
นะคะ เวลาที่เราซื้อรถเข้ามาค่ะ เราจะเช็คประมาณนี้ใช่ค่ะ
เราต้องเช็คเนาะ ครับ
นี่นะคะ
ครับครับโอ้นี่เป็นความรู้เลยนะเนี่ยถ้าคนดูรถไม่เป็นนะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดถ้าแบบเราขี้เกียจไปส่องดูด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมฮึ ดูได้ทุกทุกทุกบานเลย
ใช่ค่ะทุกบานคือเวลาที่เราจะซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแกะดูอย่างเงี้ยค่ะว่า
ครับ
มันชนไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ามันเป็นเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้ทุกจุดเลย
อ๋อ โอเค
นะคะ
จ้ะ
อันนี้คือเราดูว่าความ
ไม่มีการชนไม่การคว่ำแน่นอนแบบนี้
ใช่ค่ะ ถ้าความจะไม่มีรอย
อืม อือฮึ
แบบนี้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้ มันเป็นแบบ7ที่นั่งนะคะ เบาะพับได้เนาะ
ครับ
แล้วก็จริงๆอ่ะมันจะดีอย่างนึงคือถ้าบ้านเราคนเยอะเนี่ยค่ะคุณลุงเราสามารถพับเบาะเรียบได้
อ่าฮะ
เราต้องดึงจากข้างในนะสะดวกกว่าชึบ
ก็
ใช่มันจะพับแบบนี้เรียบไปเลย
โอเคถ้าไม่ ถ้าไม่นั่งใช่ไหมถ้าไม่ใช่โดยสาร
ใช่ค่ะ ถ้าไม่โดยสารตรงนี้เราก็สามารถพับเบาะเรียบได้
แล้วก็ใส่ของ
ใช่ค่ะ
โอเค
ดึงเนี่ยค่ะก็จะเด้งขึ้นแล้วก็พับ
อ๋อ อ๋อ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 
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านคนเยอะนะคะ เราเวลานั่งเนี่ยไม่ร้อนเลย เพราะว่าแอร์จะแยก3 ตอน
อ๋อ
ด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังค่ะ
อ่าฮะ จ้ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
นะคะ ไอ้ตัวนี้เป็นพวกที่มันเป็นรัดไอ้ตัวเข็มขัดค่ะ มันจะมีเข็มขัดของคนด้านหลังแล้วก็
อ๋อ อ๋อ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 
รัดสำหรับที่แบบที่นั่งเด็กอะค่ะ จะมีของด้านหลังนะคะ
จ้ะ จ้ะ อ่าฮะอ่าฮะ
คันนี้เครื่องยนต์เนี่ยเขาพัฒนามา 2,400 ซีซี แรงม้ามันจะอยู่ที่ 181 แรงม้า
โอ
จะเยอะกว่ารุ่นเดิมๆที่เคยมีอยู่ของมิตซูนะคะ
้ รู้สึกอืมคันเดิมๆสัก 178 170กว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถ้าเป็น Pajero ตัวเดิมอะค่ะ ที่เห็นตรงนู้น
อ่าฮะ
จะ 170 กว่าแรงอันนี้จะเป็น 181 แรงม้าใช่
ว่า ใช่ไหม แปดสิบกว่าเครื่องใหม่เครื่องตัวใหม่
เครื่องยนต์ใหม่ค่ะใช่
อืม
เป็นไมเวกค่ะ จะทำให้แบบว่ารอบต่ำแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวให้คุณลุงมาดูด้านในพร้อมๆกัน เดี๋ยวขอชวนคุณลุงลง
ครับผม ขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย
โอเค โอเค
ไปดูด้านในพร้อมๆกันเดี๋ยวดูด้านในนะคะ เดี๋ยวก่อน
อ่าฮะ
ที่เราจะไปดูด้านในมาดูข้างๆนี่ก่อนนะคะ
จ้ะ
ตรงนี้นะคะ คุณลุงมันจะเป็นระบบกันลื่นต่างๆนะคะ
ตัวนี้กันลื่น
ใช่ กันลื่นค่ะ แล้วก็จะมี park sensor นะคะ แล้วก็ตัวนี้พิเศษจะมีกันรถชนด้วยค่ะ
หมายความว่ายังไง
สมมุติว่าเราขับรถไปใช่ไหมคะมันจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า
อือฮึ
เหมือนเราขับรถติดกับคันหน้า มันจะช่วยเบรกอะค่ะ
อือฮึ
เวลาที่เราขับรถไป
อ๋อมันจะช่วยเบรกเองเลยเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ ช่วยเบรกอัตโนมัติ แล้วก็มันจะมีระบบที่แบบว่าการเราตกใจและเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรง เขาจะตัด
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นตัดไม่ให้เครื่องยนต์ทำงาน แล้วคือเราเคยแบบขับรถตามกับคันหน้าใช่ไหมคะแล้วก็รถชนเงี้ยที่เราเคยเห็นตามอุบัติเหตุ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
ตัวนี้จะแบบช่วยป้องกันแบบนั้นจะเกิดขึ้นค่ะ
โอ
เดี๋ยวคุณลุงสตาร์ท
้สมัย สมัยใหม่เป็นอย่างนี้เนาะกุญแจอยู่นี่แล้วเนาะกุญแจเนาะ
เหยียบเบรก ใช่ค่ะ กุญแจเดี๋ยวนะคะปึ๊บ
อ่าโอเคสตาร์ทนะ
นี่ ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวไปดูด้านในนะคะพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับครับครับ ก็ได้เหรอไอ้ลุงคนเมืองนะ
ค่ะโอ้พอดีช่วงนี้หนูจะแบบมีทั้งเมืองกับไทยแบบฝึกกันนิดนึงใช่ใช่ใช่เพราะว่า
<laughs> ปนกันโอเคได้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 
ลูกค้ามันอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อ๋อครับผม
ใช่ใช่ใช่ค่ะไปดูข้างใน
ได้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  เจ้า
เข้ามาข้างในได้ไหม ภายในนะคะคุณลุงเดี๋ยวต้องบอกก่อนเลย จริงๆด้านหน้าเนี่ยมันจะกว้างขวางแล้วก่อนเนี่ยค่ะ หน้าจอทัชสกรีนได้นะคะ
อืมอืมอืม
ตัวนี้จะมีแบบว่าแมปต่างๆ พร้อมเลยแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าคุณลุงใส่เกียร์ถอยอะค่ะ
อืม ครับ
ตัวนี้ก็จะมีออกในหน้าจอลองดูได้ค่ะคุณลุงเหยียบเบรกนะคะ
ลองดูไหม ลองนะ อ่ะกล้องถ่ายเลยนะ
ค่ะ
เกียร์ถอย
ใช่เนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จะเป็นกล้องที่แบบว่าเห็นรอบตัวรถ
อืมฮึ
เวลาเราถอยเข้าซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ
ตัวนี้มันจะช่วย ในการกะใช่ค่ะ
เห็นหมดทุกอย่างอืม
เหมือนถ้าเกิดตรงเนี้ยจะเห็นบรรยากาศโดยรวมใช่ไหมคะแต่ตรงเนี้ยเวลาถ้าเกิดคุณลุงถอยเข้าซองแล้วมีรถซ้ายขวา
อืม
ตัวนี้จะช่วยกะเลย อันนี้เหมือนตัวแทนของตัวรถเราเลยเนี่ยนะคะ
อืม จ้ะ
อยู่ตรงนี้
จ้ะจ้ะ จ้ะ
เนาะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ปุ๊บ
โอเค
เกียร์เนาะ
โอเค
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้8
อืม
speed
อ
พร้อมแบบโหมดสปอืร์ต
ม
เราสามารถบวกลบเกียร์ได้ค่ะ
แล้วมันจะขึ้นเขาอะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่ใช่ มันจะมีช่วยในระบบขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า
อืม
นะคะพวงมาลัยเนาะเป็น multifunction
มัลติฟังก์ชันอืม
ใช่ที่คุณลุงเห็นเยอะเลยเนี่ย
อืม
คือด้านนี้จะเป็นแบบพวก cruise control นะคะ แล้วก็พวกระบบเนี่ยค่ะ
อืม
ตั้งความเร็วไว้ cruise control เวลาขับทางไกล
อืมอืม cruise control อืม
ตั้งไว้นะคะ แล้วก็จะมันก็จะขับใน ความเร็วที่เราตั้งไว้เลยนะ
เคยใช้ลุงใช้อยู่อ่าฮะ
นะลุงใช้ประจำเนาะอันเนี้ยดีค่ะ
ใช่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 
แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะแผ่นแท่งแก๊บแงบแก๊บแงบ
อ่าฮะนี่คือนี่คือ
แก๊บแงบ อันนี้คือเป็น paddle shift เอาไว้เวลาขับรถทางไกลเวลาจะเล่นเกียร์ เพราะว่าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้8 speed เนาะ
อ่าฮะ
ก็จะสามารถเล่นได้8 speed เลย
เวลาจะเข้าเกียร์ตรงนี้ใช่ไหมประมาณนี้เขาเรียก
ใช่ใช่คือถ้าคุณลุงขับโหมดดีอะค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเล่นเกียร์ได้เลย
อืม
เราจะปรับเกียร์ได้เนาะค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดทางด้านเนี้ยค่ะ ด้าน
ซ้าย
ซ้าย <laughs> ใช่ หนูนี่ได้เรื่องซ้ายกับขวา
<laughs> ซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ซ้ายมือเนี่ยมันจะมีเนี่ยค่ะ ปัดน้ำฝนหน้าหลังอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับ
แล้วก็ที่รางปัดน้ำฝนก็อยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
อยู่ในก้านใช่มันจะเขียนติดทั้งหมด
ใช่ ใช่
เนาะแล้วก็ส่วน
อ่าฮะ แล้วก็ขวา
ด้านขวามือ ใช่ ด้านขวามือก็จะเป็นไอตัวปรับไฟอะค่ะเนาะใช่ค่ะปรับไฟทั้งหมดเลย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ความสะดวกนี่คือค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ครบเนี่ย แล้วก็ ที่คุณลุงเห็นตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่อยู่ตรงนี้เนาะก็อย่างที่บอกก็คือ เมื่อกี้มันมีกันชนด้านหน้า
ครับ
อันนี้จะมีกันด้านข้าง
หมายความว่า
สมมุติว่า
อ่าฮะ
เราขับรถอยู่แล้วมันมีมอเตอร์ไซค์แบบแทรกออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในจุดที่รับสายตา
จะ
เซ็นเซอร์จะร้องเตือน
อ๋อว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาละ
มี ใช่ มีแบบมีรถว่ามีแบบอะไรเขาแทรกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตัวนี้จะบอกทั้งหมดเลยอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม อืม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 
นี่แล้วก็คันนี้นะคะ จริงๆเนี่ยตัวนี้เหมือนได้รถใหม่เลย เพราะว่าเนี่ยค่ะ
คู่มือครบ
ใช่คู่มือครบแล้วก็warranty
อืม
ศูนย์ยังเหลืออยู่ค่ะ
เออนั่นน่ะสิอันนี้สำคัญนะ
ใช่เนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ อันนี้คู่มือครบเลย
นี่มันรถแค่3 ปีใช่ไหม3 ปี
ใช่ค่ะ
แล้วมันปกติเขาประกันกี่ปีไม่รู้เนี่ย
ถ้าประกันของมิตซูจะไปอยู่ที่
วารันตีวารันตี 5 ปีเนาะ
5 ปีนะคะ 100,000 กิโลเมตร
อ่าฮะ
ใช่ ยังเหลืออยู่อีก 2 ปีค่ะ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออใช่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 
ใช่ใช่เนี่ยค่ะศูนย์มิตซูเชียงใหม่
อ่าฮะ
เนาะ ใช่
โอ้
เนี่ย
61
เลขไมล์แท้เลยเราสามารถใช้ตัวนี้ค่ะไปทำต่อได้
อืมฮึอืมฮึ 60 61 62 63อ่าฮะ
ใช่ จริงๆอยากคุณลุงรู้ไหมคะว่าคันนี้เนี่ยออกศูนย์มาราคาเกือบล้านสี่
ครับ โอ้
1.389 ล้านเกือบ4 ล้านเลยในราคาเงินสดนะคะ
อ๋อฮะ ครับครับ
ตอนนี้พอเรามาเป็นมือสองอะค่ะราคามันลดลงไปเกือบ500,000เลย
อืม แสดงว่าตอนนี้เหลือประมาณเก้า
เหลือแค่ 900,949,000 ใช่
เศษเศษโอ 900,000เศษเศษ
ใช่ค่ะ900,000เศษๆแล้วก็จริงๆคันนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยอยู่ที่ 2.79
ครับ ครับ
จากสภาพโดยรวมข้างในคุณลุงว่าใหม่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
เนาะใหม่ในราคาที่ลดไปเกือบ
ไม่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 ใช่ใช่
500,000เลยนะคะเนาะถ้าเกิดว่าแบบอยากได้แบบไปใช้สักคันหนึ่งหนูว่าคันนี้คุ้ม
อืม
คุ้มมาก เนี่ยสมุดคู่มือรับประกันครบเลยอะค่ะแล้วก็
อืมอืม
ระบบสัญญาณเตือนต่างๆนี่คือยังใช้งานได้ปกติ
อืมอืม
วารันตียังมีเหลือ
ใช่
คือถ้าเกิดว่า
เนี่ยจนถึงนู่นเลยเนี่ยเป็นแสน
ใช่
โอ้ย80,000
มันมีคูปองให้ใช้ได้ตลอดค่ะติดค่าแรง
แสน แสนหนึ่ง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 อ่าฮะ
ใช่ใช่
เดือนแสนหนึ่งเลยใช่ใช่
เนี่ยค่ะเข้าศูนย์ตลอดใช่ลองมาดูตรงนี้ก็จะมีที่เขาเช็คศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็เช็คตลอดเลยอืม อืมอืมอืม
เราสามารถเอาไปใช้ต่อได้เลย
อืม
มันได้รถใหม่คันนี้
รถออกศูนย์เชียงใหม่เลยใช่ไหมคันนี้
ใช่ได้รถเชียงใหม่แท้เลยค่ะ
อืม
เนาะ
เออ
ใช่
มีความรู้มากชอบลุงชอบนะ
<laughs> นี่ขอบคุณมากค่ะเนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ
เออดีมากดีมากขอบคุณครับครับน้องเบนครับสวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ